โอ้ โอ้ยโอ้ยละน้อยโอ้ย ละคนเอ่ยคน คนเอ่ยคนเกิดเป็นคนในเฮาฮูกตัญญูฮูคุณ ทาน ละล่ำเป็นวิทยาทาน จำเอาเด้อพวกพี่น้องเอ้ยหมอลำลองเอ้ย แม่นสู่ฟังให้เฮาตั้งเอ้ย แต่สิ่งดีสีนวลในใสเลิงเลิง โอ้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 ย ละนะ อันนี้ล่ะคุณท่านเอ๋ย เกิดเป็นคนเฮาควรหูกตัญญูหูคุณทาน เกิดเป็นคนห่วมบ้านพระคุณทานให้เบิ่งของ คุณผู้แม่ตั้งท้องผู้กำเนิดอาการ สามสิบสองร่วมคบพอเฮาดอกร่วมปอม ควรกตัญญูน้อมแทนคุณขันหนุน ทรง ละยาสีหลงผู้เลี้ยงปังคุณในหำหอน คุณแม่กินน้ำห้อนนอนอยู่ในกำพ่อผู้หาเงินคำเยี่ยวอาหารทอง ใหญ่มาพ่อไปห้องโรงเรียนขั้นเขียนอ่านนั่นคือคุณอาจารย์ผู้พ้นเลี้ยงให้หูความรู้ผู้สู่แนว นอกจากพ่อแม่แล้วญาติมิตรสาขา บ่ว่าอาลือลุงหมู่ฝูงดอกคนไก่ คุณของสอยของใส่แนวกินดอกสินตอนอันพาเฮาใหญ่ย้อนก็มีล้นตั้งแต่คุณ บ่ว่าพี่ว่าพุ่นคุณใหญ่มหาศาล บุญเฮือนสารคุณสารสิอยู่เศร้าเย็นฮ้อน ทั้งคุณดินคุณน้ำลมไฟธาตุสี่ธรณีแผ่นพื้นก็มีแต่ตั้งแต่คุณ โลกนี้ของบ่บุญขันหูปองคุณกันกตัญญูไผมัน เบิ่งกันดอกขี้คอย อาศัยกันไหลหน่อยคุณโนโตตอบทาน แน่นอ ละบอว่าคุณและท่านไหลหน่อยกะเมียนคุณ มันเป็นมาแต่พุน ปู่ย่าตาหลาน คือว่าความกตัญญูกตเวทีตาต่อผู้มีพระคุณไว้ บุญคุณเขาผู้เคยให้อีหยังเฮาเจ้าเคยซอยบ่นอบ่ว่าแนวใหญ่น้อยก็ควรหูบอนพระคุณ แผ่นดินเกิดแต่พุ่นเจ้าเคยตอบแทนหยังพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ตอบแทนเอาไว้ อยู่แผ่นดินของไทยแม่นว่าแทนคุณให้แผ่นดินไทยอีหยัง แน่ หรือว่ามีตั้งแต่กุยเอาธรรมชาติไว้ขายได้จนมั่งมี ไผผู้ทิมคอนี้สิรับชาติเสียศูนย์ไผเป็นคนเนรคุณ ชาติรุ่นสิเป็นแหง หากินของเขาถิ่มงัวควายตายทั้งหมาเนา ละมันเป็นบาปตัวเจ้านางขอเผา เรื่องพาคุณโอ้ยเด้น้อย โอ้ยน้อย ละนา